สวัสดีจ้าเมื่อนี้เฮากลับมาพบมาพอกันทุกๆวันอังคารในเวลาสองทุ่มกับรายการมาที่นี้กับสาวผู้ไทย ตอนนี้สาวผู้ไทยก็อยู่ที่โกลบอลเฮาส์สาขาพังโคนก่อนสิไปเบิ่งคลิปนี้สาวผู้ไทยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในช่อง YouTube สาวผู้ไทย เพื่อแจ้งเตือน อี พี ต่อๆไปและโปรโมชั่นดีๆจากสาวผู้ไทย และก็เป็นให้กำลังเจอให้แน่เด้อสำหรับผู้เลิศที่กำลังเฮ็ดเฮินเมอหรือว่าตกแต่งต่อเติมเฮินตกแต่งโซนกำลังแนมหาสูตรโคมไฟสนามอยู่เมื่อนี้สาวผู้ไทยก็มีมาแนะนำจ้าโคมไฟสนามตัวนี้แผงเซลล์แสงอาทิตย์กำลังไฟอยู่ที่ สี่ร้อย วัตต์ไฟสนามรุ่นนี้จากปกติราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท คันพ่อแม่พี่น้องมาซื้อเมื่อนี้วันที่ สามสิบ เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้เหลือเพียงแค่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นจ้า คันพ่อแม่พี่น้องผู้เลือกสนเจอก็สามารถมาเลือกมาซื้อได้ที่โกลบอลเฮาส์สาขาพังโคน หรือว่าผู้เลือกบ่ว่างก็สามารถสั่งซื้อที่ลิงก์ข้างใต้นี้ได้จ้า สำหรับวันนี้กับเบิร์ดเวลาของสาวผู้ไทยแล้วเจอกัน อี พี หน้าโกลบอลเฮาส์แอร์เย็นซอบเพลินเดินสบายบ๊ายบาย